แต่ว่ายายทองก็ยังอยู่ในสวนผักอยู่เด้อจ้า มื้อนี้ลงสวนสวย ลงมาสายเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะเพิ่นว่าตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย เข้าสวนสร้างรายได้คือเก่าจ้า ทำคลิปไปนำ สร้างรายได้ไปนำ เพื่อนๆ ก็ทักมาถามว่าทำคลิปนี่ได้หยังแน่ บ่ได้หยังจ้า ได้แต่หมู่แต่พวก ได้เพื่อนฝูงที่ดี ได้ฮู้จักคนหลากหลายเนาะจ้ะเนาะ ฮู้จักคนหลาย แม่นบ่ได้เงินบนอากาศบ่เป็นหยัง ยายทองบ่ซีเรียสตรงนั้นจ้า บ่ได้ซีเรียสเด้อเพื่อนๆ ลงมาสวนนี่ก็สร้างรายได้ มื้อหนึ่งก็ได้แล้วจ้า อย่างน้อยๆ วันหนึ่งก็ได้อยู่ 1,000 กว่าบาท หรือว่า 2,000 เนาะจ้ะเนาะ ที่เหลียวนี่เห็นนี่เป็นคะน้ายอดจ้า ยายทองสิมาตัด คะน้ายอดบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้อจ้า บ่ทันได้ใหญ่ปานใด พอแยงนี่แหละจ้า พอแยงดีๆ นี่แหละ เป็นคะน้าสายพันธุ์ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เป็นคะน้าที่บ่ออกดอกง่าย เป็นคะน้าที่เฮาไปใส่ผัด ใส่ต้ม ใส่แกง ต้มจับฉ่าย ต้มขุนฉ่ายนี่แหละจ้า ยังบ่ทันได้ได้หลายใบอยู่เพื่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพิ่งจะได้หก ใบที่หกเนาะจ้ะเนาะ ยายทองถึงว่าทำคลิปให้ทำอย่างมีความสุข บ่ต้องไปหวังเงินบนอากาศ เพื่อนๆ บ่ต้องไปหวังเงินบนอากาศเด้อจ้า สิ่งที่ยายทองทำนี่ก็ทำเพื่ออยากมีหมู่มีพวก อยากมีเพื่อนคุย ยามว่างยามเหงาเนาะจ้ะเนาะ ทำเพื่อความสนุกสนาน แต่ว่าก็บ่ได้ถิ่มหมู่ถิ่มพวก ลงคลิปก็ลงอยู่จ้ะ เพราะว่าแต่ก่อนแต่ไรที่บ่ได้มาเฮ็ดคลิปก็โพสต์เฟซ เป็นคนมักโพสต์เฟซจั่งซี้แหมจ้ะ เป็นคนมักโพสต์เฟซ โพสต์ไปสำหรับเพื่อนๆ เอ้ย เขาสิได้รู้ว่าในโลกใบนี้ อยู่ในบนโลกนี้ ยังมีคนชื่อว่ายายทอง มีตัวมีตนที่แท้จริงเนาะจ้ะเนาะ สวนผักก็สิยาวไปพุ้นละจ้ะ สวนผักก็สิยาวไปพุ้น อันนี้เหลียวไปไกลๆ จะเป็นกวางตุ้งดอกกำลังงาม ยังบ่ทันได้ออกดอกเนาะจ้ะเนาะ กำลังเริ่มจะออกดอกตั้งเต้าแล้วจ้ะ แต่ว่าขึ้นมานี่จะเป็นคะน้าทั้งเบิดจ้ะ อันนี้ล่ะจ้ะที่ว่าเพื่อนๆ ว่าเฮ็ดคลิปได้หยัง เฮ็ดคลิปก็ได้นี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดคลิปก็ได้เวียกได้งานได้เงินคือกันจ้ะ ได้เงินรายวันเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคลิปแล้วได้หยัง ยังบ่ได้หยังจ้า เฮ็ดคลิปเรียวเดือนหนึ่งเนาะจ้า ได้อยู่ดอก 2-3 เหรียญนี่ละจ้า แต่ว่าเฮ็ดควบคู่กับงานเฮาไปนี่ได้เดือนหนึ่งก็ตกอยู่จ้า ขั้นต่ำ 20,000 เนาะจ้า คันขาด 20,000 ยายทองบ่ทำจ้า ขั้นต่ำ 20,000 เด้อจ้า ที่ยายทองทำคลิปทุกวันทุกวันนี่จ้าเนาะ มื้อหนึ่งกะ บางมื้อกะ 1,000 กว่าบาท บางมื้อกะ 2,000 กว่า จั่งซี้แหมจ้า แล้วแต่แฮงเฮาเฮ็ดตามกำลังแฮงของเจ้าของจ้า ยายทองตัดผักกันเด้อจ้า